รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 96130 ค่ะ งานหนังชามัวธรรมชาติ ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะเริ่มต้นที่ 2 นิ้วบวกนะคะ 2 นิ้วบวกสำหรับตัวนี้ ใส่กระเป๋าสตางค์เน้นเป็นงานกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ งานใบเล็กๆ บางๆ แบบนี้สามารถใช้คู่กระเป๋าสตางค์ได้ แต่ต้องเป็นงานใบเล็กนะคะ ช่องใช้งานค่ะคุณพี่เริ่มต้นจากช่องซิปแรกสุดเลยด้านหน้านะคะจะเป็นช่องซิปที่แบบค่อนข้างยืดหยุ่น อันนี้ใส่เหรียญแบบเป็นกำมือได้เลย หรือว่าคุณพี่เอามาใส่พวกพวงกุญแจล็อกเกอร์ ยาดม ยาอมยาหม่องของใช้แบบจุกจิกชิ้นเล็กๆ ที่แบบหยิบใช้บ่อยๆ ระหว่างวันนะคะ เอาไว้ใส่ซิปหน้าตรงนี้ได้เลย ตามด้วย ฝาปิดกระดุมแม่เหล็กนะคะ อะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองปัดด้วย เพราะฉะนั้นจะไม่ฉูดฉาดนะคะ ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ช่องตัวนี้ค่ะ คุณพี่จะเป็นช่องล้วงนะคะ บางๆ ยาวๆเลยสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ทุกไซส์ทุกรุ่นเนื่องจากมันไม่จำกัดความสูงเนาะนะคะ สามารถเสียบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปิดฝาแบบแฟลปลงไปแบบนี้ ดันกระดุมแม่เหล็กให้ติดแน่นปุ๊บนะคะ คุณพี่ตัวนี้จะไม่ร่วงไม่หล่นง่ายนะคะ ตัวฝากระเป๋าเนี้ยกระดุมแม่เหล็กค่อนข้างแรงดึงดูดดี 96130 เนาะสำหรับตัวนี้ช่องใช้งานหลัก อันนี้คือเพิ่งจะช่องหน้านะ ยังไม่ไปถึงช่องใช้งานหลัก ช่องใช้งานหลักค่ะ 1 ซิปค่ะ เปิดเข้าไปข้างในจะแบ่งออกเป็น 3 ช่องใช้งาน ทดสอบนะ กระเป๋าตังสั้นกัญญาใส่ให้ดู กระเป๋าตังสั้น 1 แป้งพับนะคะ โทรศัพท์มือถือเอามาใส่ช่องซิปก็ได้ ถ้าไม่ถนัดช่องเปิดข้างหน้านะคะ พาสปอร์ตนะคะ book bank นะคะ หนังสือเดินทาง book bank ทะเบียนบ้านนะคะ สามารถใส่ได้เนาะ 1,990 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้ สายสะพายค่ะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนแล้วก็ ปลดล็อกด้วยหัวเข็มขัดสำหรับรอบอกรอบเอวของใบนี้นะคะ คาดอกได้คาดเอวได้นะคะ เริ่มต้นที่ 34 นิ้วไปจนถึง 42 ถึง 44 นิ้วนะสำหรับใบนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 34 จนถึง 44 นิ้วค่ะคุณพี่ รอบอกรอบเอวเนาะสีพร้อมส่ง 3 สีค่ะ สีที่กัญญาคาดอยู่คือสีตาล อยากได้สีเข้มคือสีน้ำตาลนะคะ สีอ่อนตัวนี้คือสีแทน หนังล็อตนี้สวยมากเลยสีแทนจะแบบสีเริ่มต้นของเขาจะแบบเกือบๆคล้ายๆสีน้ำตาลน้ำผึ้งแล้วเนาะแล้วก็สีสุดท้ายค่ะคือสีดำนะคะ